สวัสดีจ้า กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้ว มื้อนี้กลับมาเยี่ยมแม่อยู่อีสานจ้ะ อยู่จังหวัดชัยภูมิ โอ้ ได้ยินเสียงรถลาแล่นผ่าน เพราะว่าบ้านอยู่ข้างถนน นี่ข้างหลังนี่เป็นบ้านเกิดตั้งแต่เด็กน้อย มาเยี่ยมแม่ บ่ได้มาบ้านนี่เป็นเวลา โอ้ โดนแฮงจ้ะ 10 กว่าปีเลย มื้อนี้ได้โอกาสมาเยี่ยมแม่ ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดคลิปเก็บหมากแคอ่าว น้าลาวสิพาเก็บ โอ้ เทิงหมาเทิงไก่เด้อ บ้านนอกจ้ะ บ้านนอก อีสานบ้านนอกเฮา จากชีวิตเมืองนอก มาลองเบิ่งว่าน้องเมย์สิอยู่อีสานได้โดนปานใด <laughs> ไปตามมาเก็บบักแคอ่าว ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่ ให้คอมเมนต์ขึ้นมาเลยว่าผู้ใดฮู้จักบักแคอ่าวนะ เบิ่งจากจังหวัดใด มีบ่บ้านผู้ใด ไปตามไปเก็บบักแคอ่าว อันนี้น้าจิ๋ม นี่น้าจิ๋ม
จ้า สวัสดีจ้า
เออ ลาวสิพามาเก็บบักแคอ่าวจ้ะ
มาเก็บผักแคอ่าว เขาเอิ้นผักแคนานี่ล่ะ
เออ บักแคนา บักแคป่า
บ่ แคนา
แคนา บักแคนา ว่าซั่น ลาวพอได้เก็บให้
พอได้เก็บให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน
เออ เอามาเบิ่งบัดนี้บักแคอ่าวเป็นจั่งใด ถ้าผู้ใดเบิ่งอยู่คอมเมนต์ขึ้นมาเลยจ้ะว่าอยู่บ้านเจ้าของมีบ่บักแคอ่าว มาเบิ่งว่าเป็นหน้าตาจั่งใด
เอาไปลวกกินกับแจ่วเนี่ย
เอาเนี่ยมันเป็นจั่งซี้
เอาเก็บ แล้วก็เฮ็ดเป็นกำเป็นกำ ส่งแม่ค้าไปอันขายนำบ้าน เพิ่นไปแล้วเพิ่นก็สิไปลอกเอาไส้ทางในนี่ออก แล้วก็เพิ่นก็สิต้มน้ำร้อนขึ้นร้อนๆ แล้วก็เตี้ยลวกกินกับแจ่ว
มันสิออกรสชาติจั่งใด
มันก็ออกสีขมๆ จักหน่อย ถ้าคนมักขมนั่นก็สิว่าบ่ขมเลย สิแซ่บ
สิขมอ่อมล่อม
สิขมอ่อมล่อมหน่อยนึง
พุ้นน่ะ ชุดอะ ชุดมัดย้อมซื้อมาฝากเราเด้เนี่ย ต้นบักแคอ่าวเป็นจั่งซี้จ้ะ นี่ๆ เขียวๆ เลยต้นบักแคอ่าวมันสูงอาดลาดเลยบัดนี้ พุ้น ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆ นี่ โอ้ มันมาตามติดชีวิตนะแม่ อันนี้มันห้อยมันเหี่ยวเลยเด้เนาะ น่ะ บ่เอา
อันนั้นมันเหี่ยวแล้ว
โอ้ อันนี้บ่เอา
แล้วก็กินได้คือกัน แต่ว่าแห่งมันบ่งาม
แม่น มันขึ้นราแล้วเนี่ย
ขึ้นราแล้ว
แบบนี้ขึ้นราบ่เอาจ้ะ เอาแต่ดอกสดๆ แบบนี้ โอ้ งามแฮงแต่ว่า
ดอกขาวๆ โอ้ ไปฮอดเพิ่นก็สิลวกกินเลย
เนี่ย โอ้
งาม
นี่แหละ พุ้นน่ะ โอ้ งามแล้วเก็บว่ะ ลาเพีย
แล้วมาเก็บต้นนี้อีกเนี่ย ขาวๆ นี่
เออ ไปเก็บต้นพุ้นอีก มีอีกได้ต้นนึงอ่ะ
นี่ อันเก็บเพิ่มๆ มันสิเก็บง่าย ง่ายแล้วก็ ผักแคนี่มันสิมีเยอะสองอย่าง คืออันนี้เขามันดอกน้อย มันสิมีสองพันธุ์ นี่ อันนี้มันที่ดอกใหญ่
โอ้ พันธุ์ดอกใหญ่
นี่ดอกใหญ่ นี่พันธุ์ดอกน้อยนี่ เนี่ย แต่ว่าความขมนั่น อันนี้ดอกใหญ่สิบ่ขมเท่าดอกน้อย
โอ้ เอาเลี้ยง โอ้ เอาหน้ามาเนี่ย มาเบิ่งให้ผู้ชมเบิ่งใกล้ๆ ด้วยเนี่ย เนี่ย มัน โอ้ งามว่ะ นี่บ่ได้นั่นแน่ๆนะ เฮาปลูกเองนะน่ะเนาะ นี่
ปลูกเอง ปลูกเอง
ปลูกเอง
ถ้าอยู่นำท่งไฮ่ท่งนานั่น มันเกิดธรรมชาติ
อุ้ย หอม
เอามาปลูกอยู่กับบ้าน
หอม หอมจ้ะ หอม บ้านผู้ใดมีเนี่ย คอมเมนต์ขึ้นมาแน่ ผู้ใดกินแน่เนี่ย ผู้ใดมักกิน มื้อนี้ล่ะสิไปลองซิมเบิ่ง แต่ว่านางเคยกินอยู่ในนั้นเนาะ
แซ่บ มันก็บ่ขมหลาย มันก็ขม ขมน้อยๆ ถ้าเฮาเอาใส่น่ะ
เอาใส่ตรงนี้ออก
เอาใส่ตรงนี้ออก แล้วมันที่บ่ขมหลายแล้วบัดที่นี่
นี่ใส่ข้างใน
เนี่ย เฮาสีกออกสินะ มันที่เห็นใส่ทางไหน
เออ เอานี่ออกแล้วมันสิบ่ขมหลาย
เอานี่ออก แล้วก็ที่บ่ขมหลาย ถ้าคนมักขมที่บ่เอานี่ออก
โอ้ คุณอธิบาย
นะ
เอา
แบบนี้แล้วก็เอาลวกกิน
วันนี้ไปเฮ็ดกำขาย สิมีคนมาซื้อที่หน้า
ที่ไปเฮ็ดเป็นกำเป็นกำ
กำละเท่าไหร่ก็
กำละ 10 บาท
กำละ 10 บาท เอาไปเก็บอีกวะเนี่ย ท่านได้เบิดพุ่นน่ะบักหลายนึง
มา
นา
เก็บ
ขยี้ใบ
ที่อัน
อุ้ย
นั่น
มานะ นี่นี่นี่
ใส่ลงไปเก็บมาใส่
เขาไล่ปานนี้มึงก็ยังมาดมเขานะ ตัวคนจิตใจ จิตใจบ่ดี
เอาเก็บอย่างอยู่ตีนนะ
บ่ย่านงูย่านนี่
เอาปิดเลยเลย โอ้ ลงไปพุ่นติ ถ่ายอยู่พุ่นติ
ถ่ายแบบใกล้ชิด
อัน เก็บ แล้วก็มีหลานเก็บซอยยามมื้อเช้า
แม่น นั่นหลานก็มาเก็บเนี่ย พอได้ให้หลาน พอให้ได้หลานไปโรงเรียน เงินค่าขายบักแคอาว หลานเรา
เอาเก็บใส่นี้
นี่ล่ะอีกดอกนึงอะ
มากำให้เพิ่นเบิ่ง นี่ ใส่
แก้มเราเก็บไว้
เนี่ย เก็บนี่
นี่มันเดี๋ยวนี้ล่ะ
ผักแคอาว
โอ้ ไข่เต็มกระต่ายละ
พุ่นมันตกลงอีกแล้ว ตกลงใหญ่ละ
โอ้ แม่นอีหลีอะ ตกลงเรื่อยวะ
ตกลงเรื่อยๆ
เนี่ย
แห้งสายแห้งหลาย
จ้ะ สั้นได้บ่น่ะ สั้นต้นได้บ่
มันสั้นได้เหรอ มันอยู่สูง
มันอยู่สูงว่าซั่น อันนี้หมาหยังก็ลา ซื่อหยังก็
ปุ้ย
ปุ้ย ปุ้ย ปุ้ย ปุ้ยมานั่งใต้ต้นบักม่วง โอ้ บักม่วงเขียวเสวยเนี่ย ดกเต็มต้นเลย โอ้ คุณ สะออนบักม่วงอยู่เมืองนอกบ่มีแบบเนี่ย นี่แหละสิมานั่งถ่ายอันตำส้มให้ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> บักม่วงเขียวเสวยยังบ่ทันได้แก่ด้วยเนี่ยล่ะ ยังไม่ทันแก่ว่าซั่น อันนี้บรรยากาศบ้านอันบ้านนอก ให้เบิ่งอันรอบๆ จ้ะ รอบๆ บ้านเด้อ ข้างในบ่ให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่ามันรก มันรกแบบสไตล์บ้านๆ อยู่ สไตล์บ้านๆ อยู่จ้ะ รถอันปิกอัพซื้อให้พ่อคันนี้จ้ะ อันคันใด อันรถมอเตอร์ไซค์น้าซื้อให้อันตาดมอะ โอ้ คันอีแดงนี่ ตาดมไปเลือกเอาคันนี้เหรอ อันนี้ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้พ่ออันนี้จ้ะ นี่แต่โดนแล้วเนาะหล่าเนาะ อันปิกอัพนี่ก็เป็น 10 ปีแล้วจ้ะ นี่จักปี
10 ปีบ้า
เอ้า ปิกอัพ 10 ปีว่า
โอ้ คันมอเตอร์ไซค์ก็ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า เอ้า ก็ยังใหม่ๆ อยู่ตัวเนี่ย โอ้ หากสิได้ปีกว่า ซั่นซื้อให้พ่อได้เนี่ยตัวนี้ หากสิได้ปีกว่า
ลูกเต้าเล่าหลานไปโรงเรียนนี่หลานเนี่ย ได้อันนี้ละ
แกะอันนี้ออกบ่เนี่ย
บ่ต้องแกะเอาเฮ็ดเป็นกำเลย
แกะอันนี้
เอาละเฮ็ดพอเต็มกำนั่น
เนี่ย ละ ตี 10 บาทอ่ะ เอาคือหน่อยแท้
ก็บ่ทันได้เต็มกำ เฮาเอายางใส่ไว้ก่อน แล้วเฮาก็จับมาอีก
ตีกำใหญ่ปานใด 10 บาทอ่ะ
ก็พอประมาณ ให้มัน เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อ มันเป็นผักเกิดอยู่กับบ้านเฮาแหละก็
ให้หลายๆ เลย
เออ ให้หลายๆ คนยังค่อยสิซื้อดี
คนยังค่อยซื้อดี
เพราะว่าผักอันนี้เวลาลวกลงแล้วมันก็ได้น้อยเดียว
พอละ
กำหนึ่ง เอาสิเฮ็ดจั่งซี้
นี่ โอ้ นี่
ส่งเพิ่น
อันนี้ 10 บาท 10 บาท
บาท
โอ้ พอซื้อกินอยู่ 10 บาท
งานระวังมดแดง
เอาเบิ่งสิได้จักบาทบัดนี้มื้อนี้
อันนี้ก็อยู่ในลาว 30 บาท
โอ้ อยู่ลาว 30 บาท
แต่ว่าก็ถ้าอยากให้ครบลูกครบหลานก็รอสายๆ อีก มันก็สิลดลงอีก
โอ้ เท่าใดเขาก็ซื้อบ่อั้น
ซื้อบ่อั้น ว่าแต่เฮามี
อีก อันนี้พอยังเดียว ถามมันก่อนเนี่ย คือจังส่งหลายแล้ว
เบิดละ ใส่
อันนั้นน้ำก้อนน่ะบ่เต็มกำอ่ะ
เออ มาใส่
เอาไปแบ่งได้ 3 กำแล้วเนี่ย
3 กำ มื้อหนึ่งนี่ต้องหาให้ได้พอ 40 50 บาท
เออ เจ้ายังพอหลาน
พอหลาน หลานห้าคน
เอาอันนี้ด้วยนะ
นี่ กำหน่อย
เอาล่ะ ถือพุ่นน่ะ โซ โอ้ ได้จักกำแล้วก็ โอ้ ได้
ได้ 3 กำแล้ว
เอาหลานน่ะนะ อันนั้นลูกพี่สาวจ้ะ ลูกพี่สาว
แล้วก็พูนกำลังแล่นไปเก็บมาอีก
เออ แล่นไปเก็บมาอีก
หลานไปเก็บมาอีก ให้มันได้เต็มกำ
มันได้เต็มกำ
เฮ็ดแล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็ไปนั่งรอเพิ่นมารับ
ละชีวิตอันอีสานบ้านเกิด
ชีวิตบ้านนอกเป็นจั่งซี้ละ
บ้านนอก
หากินง่ายๆ แล้วก็กินอิ่มแล้วก็ขายนำ พอได้เงินได้คำ ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน บางครั้งก็ไปเก็บผักอันอื่นมาขาย เป็นบักปังบักเขีย ปลูกไว้ในสวนครัว อ้ายเป็นคนปลูกไว้
<laughs> ได้เต็มกำแล้วติน่ะ
บ่ น้องเก็บอยู่
ของผู้ใดของเยน่ะ
ภาษีบ้านอยู่
ทั้งเบิดได้ 4 กำ
ได้ 4 กำ ได้ให้หลานไปโรงเรียนแล้วทีเนี่ย
40 บาท
40 บาท ให้หลานไปโรงเรียนมื้อละ 10 บาท
ให้หลานไปโรงเรียนมื้อละ 10 บาท ได้ 40 บาทแล้ว เดี๋ยวจักโมงก็เขาอีมารับน่ะ
9 โมง 9 โมงเช้าเขามารับเอาอยู่นี่
9 โมงเช้า
ลางเทื่อก็บ่ถึง 9 โมง แม่ค้าแล้วแต่ลูกค้าเขาสิซื้อนำทางมา
รถเข่ง
มันเป็นรถเข่ง รถพ่วง รถพุ่มพวงเขาเอิ้น
รถพุ่มพวง อันคลิปนี้ คลิปเก็บอันแคอ่าว ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ ติดตามคลิปหน้าจิพาไปเฮ็ดหยังอีก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้น้องเมย์เด้อจ้า มาติดตามชีวิตอันบ้านนอกกัน ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า